เป็นหลักนะครับในการที่จะนำพาบ้านนี้เมืองนี้นะครับให้ไป ข้างหน้านะครับวันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีความเจริญในสิ่งที่เป็น โครงสร้างพื้นฐานมากมาย ปัญหาอย่างเดียวครับก็คือปัญหาเรื่องจิตใจ เรายังไม่มั่นคงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ขออนุญาต ประกาศจุดยืนนะครับ ผมพลเอก ดร.กิตติศักดิ์ รัตนประเสริฐ นะ ผู้สถาปนากลุ่มพลังเงียบ มหาชน ตั้งแต่ปี 2544 กลุ่มพลังเงียบมหาชน ก็จะมีทั่วประเทศ ต่อมา ปี 2556 นะครับ จาก 2544 มา 2556 นะครับก็มาสถาปนากองทัพนิรนาม และต่อมาในปี 2558 นะครับ ก็มาจัดตั้ง นะครับภาคีเครือข่าย ธรรมาภิบาลแห่งชาติ นะคิดว่าอันนี้คือ แนวคิดในการสร้างทางออกให้กับสังคมไทย ด้วยการละชั่วทำดี มีธรรมาภิบาล นะครับ สิ่งที่อยากจะมาประกาศจุดยืนให้ชัดเจน ว่า เรา ใช้ปัญญาเป็นอาวุธ เราเดินตามรอยศาสตร์พระราชา เราใช้ยุทธศาสตร์พระทาน เข้าใจเข้าถึง เราพัฒนา ยึดหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครับ เดินตามแนวนะครับ ปณิธานของพระองค์ ที่ได้ปฏิบัติมา การปกครองแผ่นดินโดยธรรมด้วยทศพิธราชธรรม เรานำสิ่งเหล่านี้มาเทิดทูนและปฏิบัติ ถึงวันนี้ สถานการณ์บ้านเมืองมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อาจจะเกิดความขัดแย้งยังไงก็ตามอยากจะประกาศให้พวกเราทุกคนทราบว่าเรามีจุดยืนที่ชัดเจน เราจะไม่ไปรบราฆ่าฟันกับใคร แต่เราจะปกป้องสามสถาบันด้วยชีวิต นะครับก็อยากจะมาบอกว่า ขอให้ทุกคนตั้งมั่นอยู่ในที่ตั้ง อย่าไปรวมพล กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเราต้องเป็นคนที่มีความ หนักแน่นและอดทน นะครับเพราะว่าพระองค์เองใช้เวลา 70 ปีในการครองราชย์ ได้รับการสรรเสริญไปทั่วโลก นะครับด้วย หลักคุณธรรม4ประการ ที่พระองค์ให้ไว้เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2525 นะครับ ถ้าเป็นทางพระ นะครับ ทางคำสอน นะครับก็คือ สัจจะ ธรรมะ ขันติ จาคะ นะครับ อันนี้ก็คิดว่าเราพูดกันมาหลายครั้งหลายหน แต่วันนี้ขออนุญาตนะครับมายืนยัน นะฮะจุดยืนที่แน่นอนและชัดเจน อีกครั้งนะครับ ใครคิดว่าเห็นด้วยกับผมนะครับ ชู3นิ้วอย่างนี้ได้นะครับ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นะครับสามสถาบันที่เราจะปกป้องรักษา และตามกฎของลูกเสือ ข้าจะ จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือกฎข้อ1ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อคือกฎข้อ2และกฎข้อ3ข้า จะปฏิบัติ ตามกฎของลูกเสือ นะครับเพราะวันนี้สิ่งที่พวกเรา นะครับมีสามสถาบันได้ถึงวันนี้ จึงทำให้มี ราชอาณาจักรสยามจนถึง ตราบเท่าทุกวันนี้และต้องสืบสานต่อไปเพราะเราเริ่มตั้งราชอาณาจักรสยามเมื่อ1781 1781นะครับ เมื่อไหร่2581ครบ800ปีครับ นะครับก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับแล้วก็ผมก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หากผมทำอะไรไม่ถูกต้องไม่ดีชี้แนะแนะนำได้นะครับไม่ต้องว่าลับหลังเลยครับถามเลยครับพี่อู๊ดพลเอก กิตติศักดิ์ นะครับดร.ทำจริงๆไอ้นี่ใช่ไหมนั่นใช่ไหมผมจะมาตอบทุกเรื่องไม่มีการหนีครับ ผมต้องการเจอหน้าคุยกัน นะครับจับเข่าคุยกัน ปรับทุกข์ผูกมิตร นะครับแล้วเราก็ต้อง เป็นหลักนะครับในการที่จะนำพาบ้านนี้เมืองนี้นะครับให้ไป ข้างหน้านะครับวันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มีความเจริญในสิ่งที่เป็น โครงสร้างพื้นฐานมากมาย ปัญหาอย่างเดียวครับก็คือปัญหาเรื่องจิตใจ เรายังไม่มั่นคงนะครับเป็นชาวพุทธครับ นะครับละชั่วทำดีมีธรรมาภิบาล ธรรมาภิบาลมี6หลักนะครับหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักการมีส่วนร่วมหลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่าในฐานะประชาชนคนไทยก็ทำเพียง6หลักนี้ก็เพียงพอแล้ว6หลักนี้เหมือนทิศทั้ง6ละครับทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องขวาทิศเบื้องหน้าเบื้องหลังครอบคลุมหมดแล้วครับสมบูรณ์แล้วครับเพราะฉะนั้นขออย่างเดียวครับขอให้นำไปปฏิบัติจริงๆเข้าใจและเข้าถึงมันจริงๆนะครับถ้ามีอะไรก็ผมก็อยากกราบเรียนว่าผมพร้อมเสมอแล้วเราสามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับ 3-4 ช่องทางด้วยกันนะครับเรามีทั้ง เว็บไซต์ มีทั้ง Facebook มีทั้ง LINE นะครับมีทั้งช่อง 13 สยามไทย เพราะฉะนั้นทุกๆวันศุกร์ผมจะออกรายการเที่ยงถึงบ่ายโมง นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปเป็น ผู้เชี่ยวชาญ นะครับ ประจำ นะครับ คณะกรรมาธิการการทหารครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยรับนะครับก็คิดว่าจากนี้ไปท่านมีอะไรนะครับขอให้ ใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว นะครับพึงเอาอ่อนชนะแข็ง นะครับเราใช้ปัญญาเป็นอาวุธ นะฮะบ้านเมืองมาถูกทิศถูกทางแล้วครับ ผมคิดว่า อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการดิ้น เฮือกสุดท้าย ของกลุ่มที่ นะฮะบังอาจจับจ้วง ท่านไปย้อนหลังดูได้นะครับ ที่ผมพูดว่าบังอาจจับจ้วงเขาคือใคร ที่เข้าไปนั่งวัดพระแก้ว วัดพระศรีมหาธาตุเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2548 เขาผู้นั้นเป็นใครที่ สามารถนำพาพรรคการเมืองของเขา ชนะเลือกตั้งได้สสมา 200 กว่าคน เป็นพรรคแรกในประเทศไทย เขาใช้ยุทธศาสตร์ใช้กลยุทธ์ใช้กุศโลบายอย่างไร ในการที่เขาชนะเลือกตั้งอย่างนั้น นะฮะบอกเป็นความลับก็ได้ครับ นะพลตรีจำลองบอกเขาว่า ถ้าคุณอยากเป็น นายกคุณก็ไปหาคนที่มีบารมี ในเขตการเลือกตั้งทุกๆเขตสัก200เขตนะครับคุณก็ให้เขาคนละ20 ล้านเขาก็จะมาอยู่พรรคคุณแล้วคุณก็จะได้เป็นนายกนะครับปี 2544 ครับ เขาได้เป็นนายกสมใจครับเขาเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่สามารถจะมีสมาชิกพอจัดตั้งรัฐบาลได้ ไม่มีพรรคไหนมาสู้ได้เลยครับ คงจำได้นะครับก่อนหน้านั้นนะครับพรรคความหวังใหม่ กับพรรคประชาธิปัตย์สู้กัน นะฮะ ได้จริงๆแล้วต้อง 224 มีการโกงการเลือกตั้งกันที่ปทุมจึงทำให้อีกพรรคหนึ่งได้ไป 225 ประชาธิปัตย์แพ้ก็เลยต้องเป็นฝ่ายค้านพอได้123สุดท้ายก็พาประเทศไปล่มจมเรื่องค่าเงินบาทลอยตัว แต่ท่านก็รับผิดชอบโดยการลาออกในชวนก็เลยมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็มีโอกาสไปนั่งทำเนียบรัฐบาล ตึกไทยคู่ฟ้าตั้งแต่ปี 40 ปลายปีจนถึงปี 2543 เรื่องราวมากมายครับใครอยากจะรู้ข้อเท็จจริงอย่างไร มาถามผมได้ครับผมเจอทุกรูปแบบครับพบอัยการอย่างที่ว่าเป็นยังไงผมก็รู้ครับพบแค่การที่กลั่นแกล้งอย่างไรผมก็รู้ครับผมโดนก่อนคุณถวิลไพศาลด้วย ทั้งที่ผมควรจะได้2ขั้นได้เป็นพลโท ในปี 2539 ผมยังถูกประจำเลยครับ ผมมีหลักฐานมีเอกสารหมด ผมมีชื่อผ่านที่ประชุมเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องได้เข้าเรียนวปอ.ปี 2539 ผมยังถูกเอาชื่อออกเลยครับ นะครับผมเลยต้องมาได้เรียนเอาปี 2541 ครับแม้กระทั่งเป็นนายพลโทก็เหมือนกัน นะครับนั้นจังหวะชีวิตผมที่ทำมาตลอดชีวิตผมก็ถูกนักการเมืองชั่วนะครับคนที่ไร้คุณธรรม นะครับไร้จริยธรรม นะครับแล้วก็ เป็นขบวนการเรียนว่าเป็นขบวนการวันนี้เรากำลัง มาช่วยกันนะครับอดทนอดกลั้น นะครับ คุณธรรม4ประการนะครับใช้ได้ นะครับหลักธรรม6หลักใช้ได้ แล้วผู้นำทุกคนจากนี้ไปนะครับต้องมีทศพิธราชธรรม หนังสือที่ผมเขียนหลักธรรมบันทางออกสังคมไทย นะฮะ เข้าใจว่าวันนี้คงจะรวบรวมตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะตีพิมพ์แล้วใครอยากได้เอาเล่มนี้ไปอ่านครับทุกอย่างอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดครับจะเห็นถึงแนวทางถึงการแก้ไขถึงความสำเร็จของบ้านเมืองที่จะนำไปสู่ ประเทศไทยนะครับยุค ศรีวิไลครับ เราต้องทำให้ไปตรงนั้นให้ได้จริงๆครับ ขอบพระคุณครับวันนี้สวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ